สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PES Tactics นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของ How many kind of fake shot หรือ Fake Shot มีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับ Fake Shot เป็นทักษะที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ แต่ว่ารู้กันหรือเปล่าว่ามีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับ Fake Shot นั้นมีทั้งหมด 9 รูปแบบนะครับ ก็รายชื่อเรียงตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอ่านแค่ชื่อก็กลัวว่าจะไม่เห็นภาพหรือว่าไม่เข้าใจนะครับ มาดูแบบที่ 1 กันเลยแล้วกันครับ แบบที่ 1 เรียกว่า Tread on นะครับ Tread on ก็คือการทำ Fake Shot โดยการหยุดบอลแบบเหยียบบอลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการกดก็คือแตะปุ่มทิศทางและปุ่มยิงพร้อมกันในขณะที่บอลหยุดนิ่งกับที่นะครับสำหรับแบบที่2นะครับจะเป็น Inside Post นะครับ เป็นทักษะที่ใช้กันเยอะมากๆนะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะใช้ในการหยุดบอลหรือการหลอกทำจังหวะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ข้างเท้าด้านในในการง้างแล้วก็หยุดบอลนะครับ เป็นการหลอกจะยิงแต่ว่าจะเป็นการใช้หยุดบอลนะครับ ใช้ทำจังหวะได้ ส่วนแบบที่3นะครับก็คือ Miss Kick Miss Kick ก็คือการทำ Fake Shot โดยการง้างเท้าหลอกจะยิงแต่ว่าเตะแบบเตะลมครับ เตะวืดอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการหลอกว่าจะเปิดว่าจะยิงอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือ Miss Kick หรือว่าแกล้งเตะพลาดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม แบบที่ 4 ก็คือ outside และ inside tap นะครับ เป็นการแตะบอลด้วยข้างเท้า มาดูที่ outside tap นะครับ outside tap จะเป็นการแตะบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ วิธีการกดก็คือแตะปุ่มยิงแล้วก็ปัดปุ่มทิศทางโดยฝืนองศาของนักเตะนะครับ ฝืนองศาก็คือฝืนองศาจากทิศทางปกติที่หันหน้าอยู่นะครับ ต่อไปเป็น inside tap ครับ ก็จะคล้ายๆกับ outside tap แต่ว่าจะเป็นการใช้ข้างเท้าด้านในนะครับ อันนี้เรียกว่า inside และ outside tap นะครับผม ส่วนแบบที่ 5 นะครับ เรียกว่า dodge tap นะครับ dodge tap ก็คล้ายๆกับ inside tap และ outside tap นะครับ แต่ว่าจะฝืนองศาในการหันหน้าของนักเตะไม่เยอะ อย่างเช่นนักเตะหันหน้าไปตรงๆนี้ครับ เวลาแตะปุ่มยิงเสร็จให้ปัดทิศทางเฉียงๆนิดนึงนะครับ แค่นิดหน่อย ใช้ในการแตะหลบคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งต่างๆ หรือว่าผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งทักษะนี้มีประโยชน์อย่างมากในการใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ จังหวะนี้นะครับเป็น dodge tap ของโรมาริโอนะครับ ใช้ในการแตะหลบผู้รักษาประตูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Dodge Tap นี่มีประโยชน์มากๆนะครับ จริงๆเวลาเล่นจริง แต่ว่า ต้องฝึกให้ชำนาญจังหวะนะครับ เพราะว่าจังหวะต้องเป๊ะมากๆ ไม่งั้นก็ อาจจะเสียบอลได้ง่ายนะครับ ก็แนะนำให้ลองฝึกอันนี้เยอะๆนะครับสำหรับ Dodge Tap นะครับ ต่อไปจะเป็น รูปแบบที่ 6 นะครับ รูปแบบที่ 6 คือ Cut Behind and Turn นะครับ อันนี้ตัวนักเตะต้องมีสกิล Cut Behind and Turn นะครับ Cut Behind and Turn ก็ ให้เราแตะปุ่มยิงนะครับ แล้วก็ปัด ทิศทางนะครับ ปัดปุ่มทิศทางสวนทาง สวนทิศทางที่นักเตะหันหน้าอยู่นะครับ ก็ใช้ในการพลิกบอลนะครับ เปลี่ยนแกนหรือว่าเอาตัวรอดจากพื้นที่คับขันนะครับ เป็นสกิลที่ มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับ กองกลางตัว holding midfield และตัวรุกนะครับ ใช้ในการสร้างจังหวะหรือเอาตัวรอดได้ดีมากๆครับ นี่คือต้นตำรับของท่านี้ครับโยฮัน ครอยฟ์หรือที่เรียกกันว่า Cruyff Turn นะครับ ก็คือสกิลนี้ ต่อไปเป็นแบบที่ 7 นะครับ เรียกว่า Rabona Fake Shot จำเป็นต้องมีสกิล Rabona นะครับ ถึงจะทำได้ Rabona Fake Shot ก็คือการทำ Fake Shot ในขณะที่ บอลเคลื่อนที่ไปอยู่เท้าข้างไม่ถนัดของนักเตะนะครับ แล้วก็แตะปุ่มยิงและทิศทางพร้อมกันก็จะกลายเป็น Rabona Fake Shot ครับ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะฮะ อันนี้ใช้ Rivaldo ทำให้ดูนะครับ ใช้ในการ หลอกคู่ต่อสู้ได้นะครับ อันนี้เป็นของเนม่านะครับ จะเป็น Rabona Fake Shot เหมือนกัน ต่อไปเป็นรูปแบบที่ 8 ครับ ก็คือ Dancing Fake Shot นะครับ ทำได้เฉพาะโรนัลดินโญ่ทุกเวอร์ชันครับ Dancing Fake Shot นะครับ ก็คือ การแตะปุ่มทิศทางและปุ่มยิงพร้อมกันนะครับ นักเตะจะเต้นนะครับ ก็เป็นทักษะเฉพาะตัวที่ทำได้เฉพาะคนนี้คนเดียวครับในเกมโรนัลดินโญ่ แต่ว่า Dancing Fake Shot เนี่ยจะมี ข้อกำหนดอยู่ 3 ข้อนะครับ ถึงจะแสดงผลก็คือข้อแรกต้องอยู่ในระยะใกล้เขตโทษครับ ข้อที่ 2 หันหน้าเข้าหาประตู ข้อที่ 3 หยุดบอลนะครับ บอลต้องหยุดอยู่กับที่นะฮะ ซึ่งอยู่ในระยะเขตโทษเนี่ยครับ ในกรอบหรือนอกกรอบนิดนึงก็ได้นะครับ ทีนี้ในการหยุดบอลเพื่อจะทำ dancing fake shot นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ fake shot กันนะครับ ก็เลย อาจจะต้องทำ2รอบนะครับ รอบที่ 2 หรือรอบที่ 3 ถึงจะติด แต่ว่าวิธีการหยุดบอลเนี่ยครับ ไม่ต้อง fake shot ก็ได้ครับ เราใช้ แตะปุ่มทิศทางครั้งหนึ่งนะครับ พอแตะปุ่มทิศทางครั้งหนึ่งนักเตะจะหยุดแล้วก็หันหน้าเข้าหาประตู เท่ากับเราได้ข้อกำหนดข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 โดยการแตะปุ่มทิศทางแค่ครั้งเดียวนะครับ จะประมาณนี้นะครับ พอแตะปุ่มทิศทางเสร็จนักเตะจะหยุดบอลแล้วก็หันหน้าเข้าหาประตูไปในตัว จากนั้นกดยิงและทิศทางพร้อมกัน ทิศทางนี่คือแตะเฉยๆนะครับ ก็จะกลายเป็น dancing fake shot นะครับ อย่าลืมว่าทำได้เฉพาะโรนัลดินโญ่เท่านั้น ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลอง ทำในจังหวะที่เพื่อนส่งบอลมาให้นะครับ แล้วเราใช้ การแตะปุ่มทิศทางทางฝั่งซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อหยุดบอลแล้วก็หันหน้าเข้าหาประตูครับ แล้ว กด Fake Shot ปุ๊บ ก็จะออกมาในรูปแบบของ Dancing Fake Shot ทีนี้ถามว่า นอกจากเท่แล้วเต้นทำไมนะฮะ สังเกตดูดีๆ เวลาเราง้างเท้าแต่ละครั้งในการทำ Fake Shot เนี่ย AI ของฝั่งคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหลังหรือผู้รักษาประตู จะกระตุกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนชะงักเสียจังหวะ เดี๋ยวลองดูสังเกตตรงที่ผู้รักษาประตูนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือทดสอบในการรับบอลจากเพื่อนแล้ว แตะปุ่มทิศทางครั้งหนึ่งเพื่อหยุดบอลนะครับ จากนั้นก็ทำ Fake Shot ก็จะกลายเป็น Dancing Fake Shot อย่างนี้ครับ อย่าลืมว่า ทักษะนี้ทำได้เฉพาะ โรนัลดินโญ่เท่านั้นนะครับ ทุกๆเวอร์ชันสามารถทำได้หมดนะฮะ ต่อไปเป็นแบบที่ 9 ครับ เรียกว่า Scoop Turn นะครับ ทำได้เฉพาะโรมาริโอและโรบเบนนะฮะ Scoop Turn ก็คือการทำ Fake Shot ครับ จะคล้ายๆกับ Fake Shot ในรูปแบบแรกๆที่อธิบายไปก็คือ แตะปุ่มยิงแล้วปัดปุ่มทิศทางนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือถ้าเป็นโรมาริโอและโรบเบนเนี่ยครับ ถ้าปัดได้องศาเป๊ะๆก็จะติด Scoop Turn นะครับ องศาที่ปัดก็ต้องอยู่ที่ประมาณ 45 องศานะครับ จากทิศทาง ปกติที่หันหน้าอยู่นะครับ ก็จะออกมาเป็น Scoop Turn อย่างนี้ครับ อันนี้ต้องผ่านการฝึกบ่อยๆนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่า Fake Shot มีกี่ประเภท และก็มีรูปแบบไหนบ้าง กฎแบบไหนบ้าง คำถามก็คือ Fake Shot แต่ละแบบใช้ในจังหวะไหน อันนี้ ตอบยากมากครับ ขึ้นอยู่กับ 3 อย่างก็คือ ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์แล้วก็การฝึกซ้อม แล้วก็การอ่านจังหวะนะครับ อันนี้ บอกยากมากๆครับว่าอันไหนต้องใช้ตอนไหน ก็ ต้องฝึกเองนะครับ ต้องลองเอาไปฝึกเองดู แล้วก็ต้องอ่านจังหวะเอาเอง อยู่ที่จินตนาการนะครับว่า เราจะใช้แบบไหนในตอนไหน แต่ว่าข้อสำคัญเลยคือต้องฝึกให้คล่องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ รู้เองนะครับว่าต้องใช้แบบไหนตอนไหน มันอยู่ที่จินตนาการในการเล่นด้วยนะครับ อย่าลืมไปฝึกบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกจังหวะหนึ่งนะครับ เป็นจังหวะ เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ จังหวะนี้เป็นจังหวะ Dodge Tap ของโรมาริโอนะครับ จากการทดสอบนะครับ อันนี้ แตะหลบผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็เข้าไปยิง ลูกลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับ dodge tap นะครับ ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ การจะกะจังหวะได้เป๊ะก็คือต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ เพื่อจะให้รู้จังหวะ นะครับสำหรับ คอนเทนต์นี้คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ